สวัสดีจากช่องแม่ชุชอบชวนค่ะ วันนี้แม่ชุมาชวนเพื่อนๆดูดอกไม้นะคะ อันนี้จากสวนเรานะคะ เอามา แบ่งเพื่อนๆเชยชมกันค่ะ ดอกไม้ชนิดนี้เรียกว่า sweetwilliam นะคะ เป็นดอกไม้ที่มีช่อดอกรวมแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ความสูงก็ไม่มากนะคะ ประมาณหนึ่งฟุตจากพื้น แล้วก็เป็นดอกไม้ที่ว่าดูแลง่ายค่ะ แทบจะไม่ต้องใช้เวลาไปดูแลอะไรเลยนะคะ ปลูกแล้วก็ปล่อยไว้เลย แล้วก็จะออกดอกเองดูแลตัวเองได้อย่างตามธรรมชาติไปเลยค่ะ ดอกก็จะมีหลายสีนะคะ ของเราก็จะมีหลายสีที่ปลูกไว้นะคะ เป็นดอกไม้สายพันธุ์ดั้งเดิมค่ะ ดั้งเดิมมากๆ เป็นแบบรู้กันทั่วในอดีตว่าเป็นสายพันธุ์ที่นิยมปลูกกันมากมายนะคะ แต่มาปัจจุบันก็มี cultivate ขึ้นมา พัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาทำให้ดอกใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ช่อดอกดกกว่าเดิม แล้วก็หลากหลายสีมากกว่าเดิมนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับคนมีเวลาน้อยและอยากปลูกดอกไม้ที่ให้ความสวยงามสะพรึงตาแบบนี้นะคะ เพื่อนๆไปลอง เปิดข้อมูลค้นหาดูได้ลองปลูกดูได้นะคะ เพื่อนๆง่ายมากๆเลยค่ะ ง่ายต่อการ สำหรับคนมีเวลาน้อยอย่างเรานะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมถ้าเกิด ถูกใจก็กดไลค์กดคอมเมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ